มูลนิธิยุวพัฒน์เชื่อว่าเด็กไทยทุกคนคืออนาคตของชาติ มูลนิธิจึงมีเป้าหมายที่จะช่วยเหลือเด็กไทยให้ได้รับโอกาสในการศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีในสังคม ที่ร่วมมอบทุนการศึกษา และร่วมเป็นอาสาสมัคร ดูแลประคับประคองน้องๆนักเรียนทุน ได้เรียนต่อจนจบชั้นม.6 หรือ ปวช 3 เพื่อเป็นบันไดก้าวแรกในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของน้องๆ สู่การเรียนต่อชั้นอุดมศึกษา หรือได้ทำงานที่สามารถเลี้ยงดูตนเอง และครอบครัวต่อไปได้ในอนาคต ทุนการศึกษายุวพัฒน์มี 2 ประเภทได้แก่ 1. ทุนสายสามัญชั้นม.1 ถึงม.6 หรือทวิศึกษา จะได้รับทุนการศึกษาเทอมละ 3,500 บาท 2. ทุนสายอาชีพ ชั้น ปวช 1 ถึง ปวช 3 จะได้รับทุนการศึกษาเทอมละ 7,000 บาท ทุนสายสามัญเฉพาะนักเรียนทุนชั้นม.1 ถึงม.3 ที่เริ่มรับทุนยุวพัฒน์ครั้งแรกในปี 2565 เป็นต้นไป หากน้องๆได้รับทุนจากสพฐ.หรือกสศ.เทอมละ 1,500 บาทร่วมด้วย น้องๆจะได้รับทุนการศึกษาจากมูลนิธิเทอมละ 2,000 บาท สำหรับนักเรียนทุนรหัสขึ้นต้นด้วย 63 หรือก่อน 63 ยังได้รับทุนจำนวนเท่าเดิม ทั้งนี้มูลนิธิจะตรวจสอบรายชื่อนักเรียนกับสพฐ.และกสศ.ทุกภาคเรียน เมื่อน้องๆเรียนจบชั้นม.3 น้องๆสามารถเลือกเรียนต่อสายสามัญหรือทวิศึกษา หรือสายอาชีพได้ และจะยังได้รับทุนจนจบชั้นม.6 หรือ ปวช 3 น้องๆไม่สามารถรับทุนซ้ำซ้อนได้ หากได้รับทุนอื่นระหว่างที่เป็นนักเรียนทุนยุวพัฒน์ให้เลือกรับทุนที่ได้รับประโยชน์กับตัวเองมากที่สุด การเป็นนักเรียนทุนยุวพัฒน์ต้องทำอะไรบ้าง 1. ส่งเอกสารเพื่อได้รับโอนเงินทุนในแต่ละเทอม น้องๆต้องส่งใบเกรดทุกเทอม เมื่อเปิดเทอม 1 ต้องส่งใบเกรดเทอม 2 ของเทอมที่ผ่านมา และใบรับรองการเป็นนักเรียน ส่วนในเทอม 2 ส่งเฉพาะใบเกรดเทอม 1 ของเทอมที่ผ่านมา โดยน้องๆสามารถส่งใบเกรดได้ทันทีที่ได้รับจากทางโรงเรียน และใบรับรองการเป็นนักเรียนส่งได้ทันทีหลังจากเปิดเทอม หากเอกสารมาถึงหลังจากสิ้นสุดเทอม น้องๆจะไม่ได้รับทุนการศึกษาเทอมนั้นๆย้อนหลัง แต่ยังมีสิทธิ์ได้รับทุนในเทอมถัดไป เมื่อส่งเอกสารตามกำหนด 2. เขียนจดหมายเล่าเรื่องราวทั่วไปในชีวิตประจำวัน หรือเรื่องการเรียนของน้องๆ ถึงมูลนิธิอย่างน้อยปีละ 1-2 ฉบับ น้องๆสามารถส่งเอกสาร จดหมาย หรือสอบถามเพิ่มเติม ได้ที่ช่องทางการติดต่อมูลนิธิ ดังนี้ ข้อควรรู้การเบิกถอนเงินทุนการศึกษา 1. บัญชีธนาคารที่ใช้รับทุนต้องเป็นชื่อของนักเรียนทุน หรือชื่อของนักเรียนร่วมกับผู้ปกครองเท่านั้น 2. นักเรียนทุนควรเป็นผู้เก็บรักษาสมุดบัญชีธนาคารของตัวเอง หรือหากจะฝากบุคคลอื่นให้เก็บรักษา ควรเป็นบุคคลที่นักเรียนไว้ใจได้ 3. ทุกครั้งของการถอนเงิน ให้ถอนเงินด้วยตนเองที่ธนาคาร และไม่เซ็นมอบฉันทะ หรือใบเบิกถอนเงินให้กับบุคคลอื่นล่วงหน้าโดยเด็ดขาด หากน้องๆย้ายโรงเรียน เรียนซ้ำชั้น หรือถูกพักการเรียน รวมถึงการเปลี่ยนข้อมูลต่างๆ ที่อยู่ เบอร์โทร สมุดบัญชีธนาคาร และอื่นๆ ให้แจ้งมูลนิธิทันที เพื่อไม่ให้เสียสิทธิการรับทุน การดูแลนักเรียนทุนยุวพัฒน์ พี่ๆเจ้าหน้าที่มูลนิธิ และอาสาสมัครจะเป็นผู้ดูแลน้องๆ จากการพูดคุยทางโทรศัพท์ และการตอบจดหมายที่น้องๆเขียนส่งมาที่มูลนิธิ Facebook กลุ่มปิดนักเรียนทุน อีกหนึ่งช่องทางในการแจ้งข่าวสารสำคัญจากมูลนิธิ และชวนน้องๆร่วมสนุกในกิจกรรมต่างๆ รวมถึงตอบทุกข้อสงสัยจากน้องๆอีกด้วย สแกน QR Code นี้เข้ากลุ่มปิดนักเรียนทุนยุวพัฒน์ใน Facebook กันเลย ยุวพัฒน์สาร วารสารสำหรับนักเรียนทุน ที่จะส่งไปรษณีย์ถึงบ้านน้องๆ หรืออ่านออนไลน์ที่เว็บไซต์ของมูลนิธิยุวพัฒน์ สุดท้ายนี้ พี่ๆอยากบอกน้องว่า ทุนการศึกษาที่น้องได้รับ คือน้ำใจจากคนในสังคมที่มีความปรารถนาดีต่อนักเรียนทุนทุกคน และโอกาสในการศึกษา คือโอกาสครั้งสำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของน้องๆ และครอบครัวได้ มูลนิธิยุวพัฒน์ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆ และขอให้น้องๆทุกคนประสบความสำเร็จในการเรียนนะคะ มูลนิธิยุวพัฒน์ให้อนาคตกับผู้ที่เป็นอนาคตของประเทศไทย